สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
ไปค่ะ
เราไปกินตำบักหุ่งจ้าพี่น้อง
อร่อย
เทคสองแล้ว เทคสองผ่านไปนะคะ นี่ตำบักหุ่งของเรานะคะ มีหอยพร้อมเด้ หอยนะคะ ปูนะคะ ว่าจะมากินน้ำกันจ้า ผู้แซ่บ
เผ็ดมาก
ครับ เผ็ด
เผ็ดเผ็ด
ไม่เห็นตำบักหุ่งเลย
ขนมเผ็ด อ๋อเจอขนมที่เผ็ดมา
ผมไม่โตะ
น้ำข้างหลังก็มีเหรอ
มากินเถอะ
ไม่กินอ่ะ
เร็ว
ไม่ให้ยายเพ่ง
จ้ากินอะไรนะจ้า
อะไรแม่ อะไร
กินอะไร
ขนม เดี๋ยวแป๊บนึง เอา แป๊บนึงเอาน้ำมา เอายายเพง น้ำของยายเพงดู อ่ะ น้ำของยายเพง
บรรยากาศ ข้างหลังค่ะ
ดี มาแล้วไม่ยายเพง เกือบตูด
ไปพี่น้อง
ดูอร่อย
ครับ
กินนี้ อาหารเด็กก็มาแล้วนะจ๊ะ
พักกับพี่
เอา โอเค โอ้ย
พั กกับพี่ได้
ก็มี นี่เหรอมีเหรอ ให้บอกให้มาขวางทางหน่อย ให้กินขนมอร่อยอร่อย
ค่ะ โอ้ย
ฉันอยากอันนี้
เยี่ยม
กูรู้เหรอแบบขนาด
อร่อย
มันปกใหญ่ แบบก็ไม่ขาด
มันต้มสุกเหรอ
น้ำเผ็ดจัง
หอยยำก็ไม่ขาด
อร่อย ยอด นี่จริง
เอาขาม
แซ่บเออ
นี่หอยมะขามหน่อย
ไล่แตกยาวเด้
ป้าเพน
นี่หอยมะขามกับแจว
ป้าเพนดูมดดิ มดเต็มเลยเนาะ
ขามกับแจวว่ากล้ากินเลย
กินเพิ่นเบิ่งนะจังหน่อย
ว่ากล้า
ไล่แตก สุดยอด
เสียงกระเน่าค่ะ
เผ็ดมาก ชื่อขนมที่เผ็ดมา แบบเผ็ดมาก
เผ็ด
รับไหวตาครั้งหนึ่ง บอกเขาเรียกว่าเพชรปะทอสม หลับตาไว้ข้างหนึ่ง
เผ็ดว่าสั่น หอย เผ็ด
ถ้ากินแซ่บ ฉันอยากกินอันเนี้ย ครึ่งหนึ่งนะ
แม่
ก็สอบดีกว่า
ครึ่งหนึ่งนะ
แม่ แม่เอากินนะแม่
สอมก็ยังเพียง
เอา กิน
ซ่อนสอมอ่ะ
บักใส่
เอามาแม่เอา เนี่ย
โอ้ยอายคน
ครับ
อร่อย
ได้บรรยากาศข้างโลกล่า
กินที่ใหม่กินที่ใหม่
เห็นหน้า
กินที่ใหม่
ก็หลาน
นิจาบอกว่ากินที่ใหม่
อร่อยนะ
แซ่บหลาย
อร่อย
เจียง เจียงแซ่บ
ชอบ
น้ำล้างเอา
เผ็ด
เอา แซ่บ
ลาบเผ็ดดีว่ะ ถ้าลาบชอบ
เดี๋ยว
เผ็ด ก็ลาบล่างเลย
มันไป ว่างนะ
เผ็ด แลนโลกทงเลยบัดเนี่ย <laughs> เผ็ดจนแลนโลกทง อยู่ไกลทงหน้าพอดี โอ้ยบ่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหวแล้ว
ดูเผ็ดมาได้ ตาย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  จะจาแลนโลกทงเหรอ
กระดาษทิชชู่
จะจาแลนโลกทงเหรอพี่น้อง
เผ็ด
เผ็ดหลาย
ช่วยอะไรไม่ได้เลย
ไป
ดีนะมีน้ำมา
นี่
โอ้แบบ
ไปแล้วนะบาย รองเท้าฉันไปไหนวะ
หายแล้วเหรอเห็น
เกิดที่ไหน
เจ้าสิเป่าเสร็จให้อย่างเนาะ
ไม่เป็นนั่งรถขัดล้อไปเหรอ
ไม่ไม่
ไม่ใช่ ก็เกี่ยวยา เกี่ยวยา เกี่ยวยามากินตำบักหุ่ง
หากเธอหูแล้ว แค่สิเลือกอยู่บ่
กินกินกินเอาใครใคร
บ่
ไม่กินอย่างได้เหรอ
เฮาเลิกบ่ได้
เออกินโชว์อ่ะกินโชว์ไม่กินอะไรเลยอ่ะ
คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว
เนี่ยอร่อย ขนมอร่อยนะ
ความหัก ฉันได้กล้วย
พูดด้วย
ไอ้มันซ่อนกล้วยไว้วะ มันก็จะมีเพียงสองคนเท่านั้นเธอกับฉัน
บทพลีเลย
จะหักกันว่าได้
ตายกระบุกไร เห็นไรโอ้ยหมดมาแล้ว
คนมันหักหมดใจ
พูดมาเร็ว
หมดมาหาคนแล้ว
ไปแล้ว
เอ้ยหมด หมดหมด
ไป
หมดมาหา กินเร็วๆฟังกิน
เรียกกลับ
กระบุกอะไร
หนูว่าไปกินที่อื่น
หมดมาแล้วนั่นน่ะว่าเจอใครเหรอคุณ
เขาสิอยากย่ำหรือเขาสิ ไปไปไปเด็กเด็กไปแล้วนะ
โอ้ กินเผ็ดบ่ได้ยังวะ
เอ้าเขาไปเกี่ยวบ่
เอาเกี่ยวทั้งวันนี้
เกี่ยวหมองหน้าหมองไส้
ปล่อยไปเอามาแล้วนี่ เกี่ยวล็อกคู่ห้องนี่
โอ้ย
ลงไปท่าหมุนท่าน้ำมันเกี่ยวยาว
คนลอยกินแต่ขนมได้พี่น้อง
เอาเกี่ยวว่าเหรอมาเพราะเขียนนี่ ว่า ลงลงนี่ เขาเป็นอย่างงาม นี่เอาบังค่าลงหลักปูนนั่นจากแดนนี่
บ่ไหวแล้ว อิ่มละ โอ้ เผ็ดครับ เป็นบาปกันเด้อ
อร่อย
อร่อย
แซ่บแบบ
อร่อยเผ็ด
ใจ
เผ็ดมัน เพียงลงหลักปูนเนี่ย
ไปเกี่ยวหญ้าล่ะ ก็ไปเกี่ยวหญ้า
อร่อย อร่อยมากเลยอ่ะ
เกี่ยวหญ้าให้วัว
อร่อยมากเลยนะ
โอ้ย เที่ยงกับติด
อืม
เขา
อร่อย
ก็แล้วกัน หมดกัด หมดกัดขาบัดนี้ ป้ากินก่อนหมดมาแล้ว
ไป ไปออกไป
เอาหมดมาแล้วนี่นี่นี่ หมดมาแล้วบัดนี้พี่น้องไม่ได้กินดีดอก
น่าของมาแต่
เราจะกินกล้วยสดๆกล้วยสดๆจากฟาร์ม
หมดมาละ
กล้วยสดๆจากไร่
ไม่ได้เอาตัวมานำ
ใช่
ตัวผับ โอ้ยเผ็ดแห้ง สู้เผ็ดมาได้พี่น้อง แถวรับไปแล้ว มีช็อกโกแลต แถวดำไปละ เออหมดกัด
ทำไม่ได้ ไปทำไม่ได้
โอ้ยจะเป็นอยากเนาะ กินแล้วอยากแพ้ อยากได้
อยากเป็นกำลังใจให้ด้วย
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยผมเรียนว่า
การกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ
กดไลค์กด อะไรนะ
กดติดตามด้วยนะคะ
กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ
อร่อย
คือเบิร์ดจะบอกคนเดียว
จะบอกว่าทุกคนเป็นเพื่อนแม่กันหรอ
ไก่แล้ว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ก็เห็นตำบักหุ่งเด้อพี่น้องมาอยู่ไก่ เดี๋ยวพาไปเกี่ยวหญ้าสุดดีละพาไปเกี่ยวหญ้า
แล้วคนมาเกี่ยวหญ้า เอาพูดผิด
ใส่สุดดีเราไปเกี่ยวอย่า ที่สูกับมาดำได้ ผุดไปเกี่ยวอย่าอีผุด
เอาเรื่องต่อมาด้วยให้ยายหนูไม่ให้ดูเพราะว่าแม่ไม่อยากให้หนูดู
ใกล้ไก่ผุด จะพายางไป
อยากให้ทุกคนดูเนาะ เนาะ อยากให้ทุกคนดูกระเป๋าไม่ใช่ ดู ตัวอะไรนะตุ๊กตาให้
กินบ่ดีละ จะพาไปเกี่ยวอย่า เฮ็ดเวียก
ใช่ อร่อยมากเลย
โอ้ยไหว ไหว หอยเชอรี่รสบักใหญ่พี่น้อง
อร่อย
โลละร้อย หอยเชอรี่โลละร้อย แหล่มาฝาก
กระดิ่งให้ด้วยนะจะได้หนูก็ได้อร่อย
พี่สาวมาฝาก
เจ๊เท้าเหรอ
พี่สาวมาฝากหอยเชอรี่
น้ำปลาเพนนะ
แกะหัวเรียบร้อย กิโลละ100 บาท
อร่อย แซ่บดี
ลืมไข่ ก็เขาทิ้งไว้ดีนะเดี๋ยวจะมา
อือฮึ
เสียงสูดสาดสูดสาดอยู่บัดนี้ แน่ลงทงอีดีละบาดนี้ โลบอกครูแล้ว บอกเค้ก10รวยเหรอ เพิ่ง10รวย
เฮ้ย เมื่อกี้อะไรเมื่อกี้ แท่นมันโดนอะไร
เดี๋ยวหมดมา บัวเพชรกับบัวแสบอ่ะ เขาพามา
หนูแค่ลองกินแค่นั้นทำไมมันเผ็ดจังเลย แม่ แม่ ทำไมอันนี้มันเผ็ดจังเลยอ่ะ
หอยหอย
เผ็ด
แล่ลงทุกแล้ว
เอาเป็นกำลังใจด้วยนะ
ขอเป็นกำลังใจด้วยนะผลแล่ลงทุกแล้ว เพชรเพชร แสดงคือขนาด
ขอบคุณ
แสดงครั้งเดียว
อู้เห็น
โอ้ย
มดมาเจาะแล้วจ้า
ผู้ใดบ้า ผู้ใดบ้าอายเขาได้ดอก
หนูเต้น
<laughs> เออก็จะว่าไปหลักบอกอย่างผู้เดียวหรอก
ดูไหมหนูชอบร้องเพลงมากเลยนะ
มาถูกว่าพลาสติกมันอยู่ไหนมาเก็บขยะใส่กันดู เก็บขยะแล้วลูก จักนาทีเหรอ โอ้โดนตัวแล้ว
อ๋อ อาเพนบอกว่าเอาไปถ่าย ทับค้างก่อน เอา
รีบแล้วพี่น้อง บัดเดี๋ยว คือไปเกี่ยวหยาแล้ว แดดออก
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้หนูได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆบ๊ายบาย
ว้าว โอ้ เรือ
นะ อืม
เบิดพอดี จบละ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง ด้วยนะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย